สวัสดีค่ะ มาอยู่กันในช่วงของ GoodtimeInterview นะคะสำหรับช่วงวันนี้ของเราเนี่ยเราก็พบเจอกับศิลปินสี่สาวนะคะอ๋อสี่สาวหนึ่งหนุ่มสามสาวหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่หน้าตาดีร้องเพลงเพราะมีความสามารถออกซิงเกิลใหม่มานะคะ กับเพลงเด็กขี้แยเชิญพบว่าเขาได้เลยนะคะเอลี
เย้ ไม่ใช่คุณต้องมานั่งนี่ ผมไม่นั่งนั้น
จริงเหรอโอเคโอเค
มาวันนี้ขอต้อนรับ ALIZ ด้วยนะครับ เข้าสู่ Good Time Radio Maximum Hit Music Station ในช่วงนี้ Good Time Interview
ถูกค่ะ
ถูกค่ะวันนี้ <laughs> คุณเคยดีเจน้ำดีเจน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังในช่วงเอาเวลาเช้าๆนะคะ ไม่เคยเจอกันเลย <laughs> ต่อให้ผิดไม่ว่างน้ำก็ไม่มา <laughs> เช้าเกิน
วันนี้วันนี้เป็นเป็นเป็นศิลปิน
ถูกถูกถูก
นะครับปกติก็บ่ายโมงเป็นดีเจน้ำ
ถูกค่ะบ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็น
พาเพื่อนๆมาด้วยวันนี้วง ALIZ นะครับแนะนำตัวให้ให้หน่อยว่าใครเล่นตำแหน่งอะไรกันบ้าง
วงเอลิส ไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่ทราบจริงผมผม ผมกำลังอยากจะสนิทกับ ALIZ
<laughs>
แล้ววันนี้คิดว่าจะสนิทมากขึ้น
ไม่ ไม่มีทางไม่ให้
ครับ <laughs> เริ่มที่
สวัสดีค่ะน้ำร้องนำค่ะ
เย้
โอเคสวัสดีค่ะลูกหวายมือกีตาร์ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะตาลมือกลองค่ะ
เย
เย้
้
สวัสดีค่ะบุ๊กมือเบสค่ะ เย้
สี่สมาชิกเอลิส
ถูก
ที่โหเรื่องดนตรีนี่ที่หนึ่งจริงๆนะครับ
ถูกลองแข่งดูไหมล่ะ
ไม่ไม่ลอง
อ๋อโอเคโอเค
ผมยอมนี่อย่างนี้เล่าให้ฟังก่อน เพลงที่จะมาปล่อยในวันนี้
ค่ะ
ชื่อเพลงเด็กขี้แย
เด็กขี้แย
ก่อนหน้านั้น
ไม่เล่นนะคะ
มันมีความต่างกันเลยนะสำหรับสองเพลงนี้
ถูกต้องฟังเพลงเป็นนะเนี่ย
<laughs> มันก็มันก็เป็นสิครับคือคือเพลงที่เราเปิดให้ฟังกันไปเนี่ยเมื่อกี้ไม่เล่นนะคะ มันก็จะเป็นเพลงแบบดูสตรองดูลุยลุยมันมัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อืมท่าท่าเต้นก็ดี
รอบนี้ <laughs> ไม่มี
อ๋อไม่มีท่าเต้นมันโยก
ไม่มีเต้น
ใช้จังหวะการโยกใช่ไหมเพราะเพราะเพราะว่าดนตรีมันจะสนุกสนุก
อ่ะถูกถูกถูก บัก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 นิดหนึ่ง
<laughs> แต่ว่าเด็กขี้แยเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะอาจจะยังไม่ได้ฟัง
อ่าฮะ
ใช่ไหมถ้าไม่ได้เปิดดูตาม
ในสตรีมมิ่งใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่ายังเพิ่งเพิ่งเอาเข้ามาที่คลื่นเราเลยสดๆร้อน
<laughs> แล้วมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ
ๆค่ะ
ใช่ไหม
ฟังยังอ่ะ
ฟังแล้วสิผมฟังแล้วเออ
<laughs> ต่างยังไงเอ่ย
นี่ไงจึงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเด็กขี้แยเนี่ยเขาบอกว่าเพลงนี้มันทำไมมันต้องขี้แยมันมันโดนดุมาโดนว่ามาหรือหรือโดนตี
<laughs> คือคือ
ทำไมต้องร้องไห้
รอบเนี้ยเราได้ทำงานกับทีมโปรดิวเซอร์ใหม่ก็คือทีมแมงโก้นะคะแล้วก็นำทีมโดยพี่กบพี่หมูพี่เหนือพี่พศนะคะก็เป็นการทำงานครั้งแรกใหม่ของเราเลยก็คือเหมือนรื้อกันใหม่หมดคุยกันว่าเราเป็นใครอะไรยังไงทำความรู้จักไปแนะนำตัวกับพี่กบว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าแบบชอบ
อืม อืม อืมอืม
Big Ass มาก
อืม
ชอบจนร้องไห้เพราะว่าเคยเคยให้
ครับ
Big Ass ไปเล่นที่ร้านตัวเองแล้วก็ดูจนจบโชว์ดูเสร็จแล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างหน้าเพราะว่าเราแบบ
อา อืม
เราชอบเขามากตอนเล่าร้องไห้ด้วย
เฮ้ยเหรอ
เออมันซึ้งเพราะว่าแบบหนูชอบพี่มากหนูบอกเขาพี่หนูชอบพี่มากเลยแล้วก็น้ำตาไหลร้องไห้อย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนอ๋อคนเข้าใจว่าเราแบบแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเราเซนซิทีฟมากเป็นแค่มันมีมุมแบบเด็กน้อยคนหนึ่งที่ขี้แยต่อให้เราเข้มแข็งขนาดไหน
เนื้อเพลงมันบอกแบบนั้น
ถูกวันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นเพลงที่เราอยากอนุญาตให้ทุกทุกคนผู้หญิงทุกคนหรือไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายทุกคนน่ะก็คืออนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้
อืม
ไม่ว่าจะอายุมากขนาดไหนเวลาเราร้องไห้มันก็เหมือนแบบเด็กขี้แยป่ะ
เออเออก็น่าจะใช่นะ
เออเมื่อคืนร้องป่ะ
เมื่อคืน
พี่อ่ะ
<chuckles> เมื่อคืนยังไม่ได้ร้องครับ <chuckles> ยังไม่ได้ร้องอ๋อ
เมื่อคืนไม่ได้ร้อง
ได้ร่วมงานกับ Mango Team
ใช่ฮะ
เราภูมิใจไหมที่ได้ร่วมงาน ทุกคนภูมิใจไหมครับที่ได้ร่วมงานกับ Mango Team
สุดๆ
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในศิลปินตัวอย่างของประเทศเรา
อืมอืมอืม
อืม เราเราโตเราโตมากับเขาอะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็น่าจะโตไปพร้อมๆกับพี่เขา
<laughs> แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าเขาภูมิใจไหมที่ หรือเขาดีใจไหม ที่ได้มาร่วมงานกับสี่สาวที่มีความสามารถทางดนตรี
ก็จริงๆถามนะ ถามเรื่อยๆเลยแต่ไม่ได้คำตอบ
<laughs> นั่นแหละ ความเงียบนั่นแหละ มันคือคำตอบ
เอาเหรอ
อ่า
พี่กบพี่รักหนูไหมเนี่ย
<laughs> พัดพัดการร้องนะครับ ดนตรีเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
การร้อง
อาการร้องก่อนก็ได้
การร้องเพลงนี้ไม่ยาก
มันยากไหมไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากแต่ว่าแต่ว่ามันละเอียดด้วยแบบว่าเนื้อเพลงด้วยอะไรมันมันต้องสื่อสารมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นปกติค่ะพอเพลงเร็วมันก็จะเป็น feel ประมาณนึงแบบ
อืม
สนุกไปไม่ได้อะไรมากไปกับตามแบบดนตรีอะไรเงี้ยแต่พอเพลงนี้ที่มันเน้นเนื้อเนื้อร้องเน้นเมโลดี้มากๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นคนที่เราต้องดีดเพลงนี้ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำการบ้านหนักแต่ว่าวันอัดอะง่ายแต่ว่าวันก่อนหน้านั้นอะคือยากหมด
อ่า
<laughs>
กีตาร์เป็นยังไงบ้างครับ
ของหนูคือเพราะว่าพี่พศที่คุมอัดอะค่ะเป็นมือกีตาร์เหมือนกันก็คือละเอียดมากละเอียดจนพี่หมูบอกว่าพอได้แล้วถ้าไม่พอกูจะปิดที่นี่
พี่กบเปล่า
<laughs> เอ้ย
ใช่พี่กบ
พี่กบแหละ
พี่หมูด้วย พี่หมูก็เล่น
เอ้ยพี่หมูวะ
พี่หมูก็เล่นกีตาร์
พี่กบพี่กบเดินเข้ามา
พี่กบเออพี่กบเดินเข้ามาวีนเลย
คือคือวันวันนั้นที่วันอัดอ่ะคือเหมือนเขาก็จะเซตว่าใครก่อนใครหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพี่กบอ่ะเขาจะไม่ได้คุมแบบยืนแบบอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็มาดูว่าอันนี้เข้าไปแล้วเป็นยังไงเขาก็ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายประชุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเข้ามาตอนที่ลูกหวายแบบกำลังเดินเข้าไปห้องอัดแล้วเขาก็หายไปนานมากแล้วกลับมาอีกทีนึงเขาก็เดินเข้ามายังไม่เสร็จอีกเหรอ
อืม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  อืมอืมอืม
เหมือนโดนพ่อดุอะ
พี่อะไรนะพี่กบใช่ไหม
<laughs>
พี่กบ
พี่กบ
พี่กบตีกลองพี่
ค่ะ
พี่กบไปแก๊ส
กบตีกลอง
ใช่พี่กบตีกลองใช
ใช่
เออ
่
ใช่พี่กบก็มา
ก็คือก็คืออัดโซโล่อยู่อย่างนั้นสามชั่วโมง
<laughs> เออมันละเอียด
อืม
ใช่ละเอี
อ่ะ
<laughs>
ยดมาก
เมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้นางเขาพูดไปไงว่าแบบเมโลดี้เพลงนี้มันก็
ใช่
มี
อืม
ใช่
ความสำคัญใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
กีตาร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมโลดี้ในเพลงนี้
ใช่
ใช่
เยอะเยอะอยู่
อ่ะอีกเมโลดี้หนึ่งแต่อยู่ใน part rhythm ด้วยเบสเป็นไงบ้างครับ
นะฮะ
อย่างเบสของเพลงนี้จะเน้นเป็น rhythm ซะส่วนใหญ่ จะ support ทางด้าน
อ่า
อืม
rhythm ไม่ค่อยวิ่ง
อืมอืม
อืม
เยอะเท่าไหร่
อืม
ใช่ไม่งั้นจะไปแย่งซีนเพื่อน
อืม <laughs>
ก็เลยแบบมีวิ่งนิดหน่อยตรงช่วงท่อนช่วงท่อน
วิ่งไปไหนอะ
ท่อนท่อน bridge
หมายถึงหมายถึงว่า
อ๋อโอเค
ไปวิ่งกับพี่กบ
<chuckles> เมโลดี้ที่ที่นิ้วเวลาเล่นใช่ไหม
อ๋อ โอเค
ใช่ ก็จะเหมือนส่งได้แค่ช่วงนั้น
อ่า
มันมันจะปี๊ดป๊าดไม่ได้
ไม่ได้
อืม
มันก็จะแตกต่างจากเพลงอื่นๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของ sound เพลงนี้จะใช้เป็น พี เจ Bass ก็คือจะได้ sound ที่แบบ old school นิดนึง
โอ้โหนี่เป็นความรู้เชิงลึกอะ
ก็คุณเป็นมือเบสเหมือนกันนี่ครับ ฟัง ฟังเบสแล้วเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
<laughs> เพลงนี้เพราะเพลงนี้เบรกดี
เอ้ย ฟังปะเนี่ย
เออ
ดูแปลกๆอ่ะ
เกาะเกาะไปกับเกาะไปกระเดื่องเลยเกาะไปกับกระเดื่องเลยใช่ไหมนี่ละไปที่มือกลองเลยพี่ตาลว่าไงบ้างเพลงนี้
เออ
ของหนูกลองก็จะเป็นแบบสบายๆค่ะเพลงนี้เรียกได้ว่าหนูสบายมากเลยถ้าเอาเพลงนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตหนูก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ได้พักเพลงหนึ่งนะคะชิลๆก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากแต่ว่ามันจะมีท่อนบางท่อนที่แบบเออท่อนนี้ควรจะแบบดันอารมณ์ขึ้นมานะก็จะเป็นลูกส่งที่แบบบิวอารมณ์นิดนึงแต่ว่าถ้าถามว่าทั้งเพลงก็คือสบายๆเลยค่ะเน้นแบบว่า
อืม
sound snare ใหญ่ๆแต่ว่าน้อยๆอะไร
อื
ค่ะใช่
ม
แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเป็นกลอง
แต่
rhythm เปลี่ยน rhythm กลองทั้งหมด
อือฮึ
เป็นสามชา
เอ๊ะ
<chuckles>
คาวเบล
เขาจะได้ไม่สบาย <chuckles>
ใช่เขาจะได้ไม่สบาย สบายดีนัก เป็นไงล่ะ
เออเอ้าเพลงนี้เด็กขี้แยเนี่ยเออเราทำเพลงเสร็จเรียบร้อย เอ็ม วี
ค่ะ
เอ็ม วี
เอ็ม วี ได้ทีม เอ่อ
ทีมของพี่บอล
ใช่
ใช
ค่ะ เขาก็
่
เขาก็พยายามมาเล่าเรื่องราว คือทีมนี้ทำกับ Move ค่อนข้างหลาย เอ็ม วี ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำแบบ Indigo ด้วย แล้วก็ทางค่ายก็รู้สึกว่า
อืม
เออ ทำงานกับทีมนี้แล้วก็แบบว่าสะดวกสบาย สบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกมา โอ้ แต่วันนั้นวันถ่ายคือร้อนมากอะ
อืม
พูดพูด พูดแล้วก็กลัวสยองอะ ร้อน ร้อนเหมือนช่วงเนี้ย คือตอนนั้นมันยังไม่ได้เข้าสู่หน้าร้อนขนาดนั้นด้วยซ้ำ แต่ว่าอยู่ในที่ที่เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไร แฟลตคลองจันทน์ อะไรอย่างเงี้ย ตรง location นั้นเป็นหลักที่เราไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้อนแบบเกิดมาไม่เคยเจอที่ที่ไม่มีลมขนาดนี้มาก่อนซึ่งอืม
จริงเหรอ อู้
แล้วเขาถ่ายในห้องอะ ห้องก็ไม่มีแอร์ แล้วเขาอยู่ชั้นบน บนเกือบบนสุดที่ไปถ่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำก็
อืม
สงสารนักแสดงแล้วก็ทีมทุกคนมาก แต่ทุกคนแบบน่ารักมาก ตั้งใจทำงานมาก น้ำก็ยืนอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเราแบบรอ line sync ตอนเย็นแค่นั้น
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าสู้ๆนะคะพี่ โอเคไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนเขาบอกว่าสบาย เคยเคยเจอแย่กว่านี้อีกน้องที่เนี่ย
ดูน่าเห็นใจ
อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ถือว่าพยายามนะแล้วก็ตั้งใจนะ
เออ ค่ะ
แล้วก็ผมเห็นเห็นใจนะที่แบบต้องไปถ่ายทำในที่ที่มันร้อนๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดเข้าไปดูเยอะๆ
ถูก ใช่ ถูก ขอร้องกับการเด็กขี้แย
ฝากด้วยค่ะ
ALIZ เด็กขี้แยเอ
เด็กขี้แย่เอ
เอลิส
ลิส
เด็ก
ขี้แย
ลูกหวาย
คะ
ตัดผมสั้น
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่นิวลุค
ก่อนก่อนหน้านี้ผมเห็นแบบผมเขาจะไม่ได้สั้นแบบนี้
ใช
เขายาว เขาภาษาผมยาวมาตลอด
่ผมยาว
คือ มันมีเกี่ยวอะไรกับเพลงไหมเด็กขี้แยร้องไห้ผิดหวังอะไร
อ๋อเปล่าค่ะหนูหนูรู้สึกว่าสวยดีก็เลยตัดค่ะ
หรือเปล่า อ๋อ
ตัดแบบไม่ปรึกษาใคร
เออเออ
ใช่ไม่ปรึกษาเลยแบบว่าวันก่อนถ่าย เอ็ม วี วันหนึ่งหนูก็ไปตัดเลยชื่อถามพี่สไตลิสต์ดีไหมคะพี่เสี่ยวหรือเปล่าเอ้ยเสี่ยว
ใช่
<laughs>
เอาเลยน้องอย่างเงี้ยหนูก็ไปตัดเลยค่ะ
เออ เออ
เออนี่พอเข้ามาเมื่อกี้ผมสังเกตเลยแล้วว่าจะว่าจะถามอยู่
เฮ้ยคุณชอบไง
อื
คุณคุณสังเกตสาวๆเสมออยู่แล้ว
ม
ใช่แล้วคนอื่นๆไม่ไม่เปลี่ยนคิดจะเปลี่ยนลุคไหม
อ๋อของหนูตั้งแต่ซิงเกิลที่แล้วจนถึงซิงเกิลนี้หนูยังไม่ได้ตัดผมออกเลยค่ะตอนนี้พี่น้ำก็คือด่าแล้วว่าแบบว่าเมื่อไหร่จะตัดผมออก
ไม่ได้ด่าหรอก คือมันยาวไป
ไม่แต่มันเป็นสไตล์ของตาลเขาหรือเปล่า
เลือด ถ้าตาลคือจะเปลี่ยนอีกทีนึงเป็นโกนหัวเลยค่ะ เป็นลุคนั้นไปเลย
<laughs>
กลกลางกลกลาง
อืมอืม
โกน
เปลี่ยนไหมเราจะเปลี่ยนไหม
ก็บุ๊กไม่บุ๊กไม่ได้ค่อยคิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็คือ
อ่า
ตามใจช่าง
ตามใจช่าง
ก็มักจะโดนแบบอะไรสองแบบสองแกะสองจุกอย่างเงี้ยประจำ
ลองอ่ามันมีความน่ารักไงครับ
อ่า
มีความน่ารักพี่น้ำพี่น้ำจะจะเปลี่ยนลุคไหมเอาจริงๆคือคุณจะเปลี่ยนลุครับสิ่งดีๆไหมหรือยังไง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ผมจะเปลี่ยนลุคอีกทีนึงก็น่าจะหลังหลังงานแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคุณจะแต่งงาน
เฮ้ย
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ยินดีด้วยนะนะครับ
หนูว่าตั้งตั้งหน้าตั้งตารอซองของพี่อิฐเลยนะคะ
<laughs> กดดันมากเลย
ดูสิว่าลูกเขยยาดังของประเทศไทยของเราอ่ะ
<laughs>
เขาจะใส่ซองสักเท่าไหร่ ใช่ไหมนะว่าใครๆก็รู้จักยายี่ห้อหนึ่งแบบเป็นยาแบบพาราเซตามอลหนึ่งยี่ห้อที่โด่งดังในประเทศไทยเราอ่ะเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวเขาเป็นลูกเขยคนโตของบ้านเนี้ย โอ
อืม้
ซองมันจะขนาดไหนนะ
<laughs> ผม
อะไรอย่างเงี้ย
ผมผมไม่น่าถามคำถามนี้มาเลย
<laughs> เดี๋ยวดิถ้าน้ำมาซิงเกิลหน้าเดี๋ยวน้ำจะมาบอกนะคะว่าพี่อิฐใส่ซองเท่าไหร่
<laughs>
อัปเดตตลอดอัปเดต
<laughs> น่าเจือดเลยทำไมพี่ใส่หนูน้อยหรอ
ไม่ผม ไม่ผมถามคำถามต่อไปเลยดีกว่า
หนูว่าเป็นน้องเล็กของที่นี่นะ หนูเป็นน้องพี่นะ
<laughs>
หนูแต่งงานอ่ะ มีมีสามีเป็นตัวตนอ่ะพี่มัน
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
สามพฤษภาคมค่ะ
เอาละสาม
ซิงเกิลใหม่
เปิดขายบัตรปะ
พฤษภาคม
เปิดขายบัตรนะคะสำหรับงานแต่งของน้ำสามารถติดต่อได้ข้างล่างนี้
<laughs> นี่มาพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าเด็กขี้แยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความอ่อนไหว
ค่ะ
ความเซนซิทีฟ
อือหือ
มัน มันจะมีความอ่อนไหวแบบไหนหรือเป็นเรื่องอะไรได้บ้างที่มันจะต้องทำให้เราถึงขนาดแบบต้องร้องไห้ได้อะ เอาน้ำก่อนนะน้ำ
ที่จริงน้ำเป็นคนร้องไห้ง่ายมากเห็นอย่างเงี้ย คือถ้าน้ำแบบโมโหพี่มากๆน้ำยืนด่าพี่น้ำก็ร้องไห้ได้ <laughs> คือน้ำเป็นคนบ่อน้ำตาตื้น
อืม จริงเหรอเรื่องนั้นคุณ
แต่แต่ว่า
อืม
เออเราอาจจะอารมณ์อาจจะแบบโกรธอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้องไห้ได้ คือคือร้องไห้ง่ายมาก แล้วก็ซึ้งกับทุกๆอย่างง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเช่น เรื่องล่าสุดที่แบบเหมือนเหมือนเราทำคอนเทนต์ใน เอ็ม วี กันว่าเราเราร้องไห้ล่าสุดคือเรื่องอะไร คือน้ำกลับไปดูมู่หลานอีกรอบหนึ่งเพิ่งสมัครเอ่อแอปพลิเคชันที่เขาที่เขาแบบเอาไว้ดูหนังดูการ์ตูนอะไรเงี้ยเป็นมู่หลานก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยน้ำก็เลยได้กลับมาดูมู่หลานอีกทีนึง
อืม อืม
แล้วพอดูมู่หลานรอบเนี้ยคือมันเหมือนเราเราโตขึ้นแล้วเรามีมุมมองใหม่ในการดูอ่ะ
อืม
คุณน้ำร้องไห้ หนักมากดูอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็แต่แม่เห็นแอบเห็นตอนแบบร้องนิดนึงแม่ก็ด่า <laughs> เป็นบ้าเหรออายุขนาดนี้ดูการ์ตูนร้องไห้อะไรเงี้ย
<chuckles> อ้าวคนเราเซนซิทิฟ ไม่เหมือนกัน
ใช่น้ำก็รู้สึกว่ามู่หลานน่ะตอนตอนที่เขาจะต้องมันจะเป็นฉากที่เขาจะออกไปแทนพ่อเขา
อืม ๆ
ที่ที่แบบพ่อเออไปรบแทนพ่อเขาอะไรเงี้ยจังหวะนั้นคือเรารู้สึกว่าโหเขาไม่รู้เลยว่าเขาออกไปจะได้กลับมาไหมแล้วถ้าออกไปแล้วแบบถ้าโดนจับได้อะพ่อเขาก็โดนคือโดนหมดเจ็ดชั่วโคตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอะไม่ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นไงคือไปตายเอาดาบหน้าจริงๆ
ไปรบอะ อืม
คือเสียสละแบบยอมหมดเพื่อเพื่อที่บ้านพูดแล้วจะร้องอีกแล้วนะ
อืม อืม เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจ ใจเย็นๆ
<coughs>
ลูกหวาย มันจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ลูกหวาย
โอ้โห
ต้องร้อง
โอ้โห
แบบอ่อนไหวจนถึงขนาดเอาร้องไห้อะ เอาร้องไห้
หนูร้องไห้ง่ายมากแบบมากมากใช่อันนี้พี่ๆเห็นมาบ่อยมากให้พี่ๆเล่าให้ฟังก็ได้
อ๋อเหมือนกันเลยร้องไห้ง่าย
ล่าสุดเหมือนกันแบบเมาส์กันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่เป็นน้องแบบเหมือนเล่าประสบการณ์ของคนบางคนที่ผ่านเรื่องราวไม่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ ใช่ อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ดีเรื่องแบบผู้ชายหรืออะไรเงี้ยคือเรื่องไม่ดีเลยอ่ะแล้วเราฟังแล้ว
ครับ
ใช่ใช่
เราก็แบบ เฮ้อเออมันแย่จริงแต่ว่ามองไปเห็นลูกหวายร้องแบบร้องหนักมากนึกว่าอกหักอีกแล้วก็เลยบ่นตะโกนข้ามไปเป็นบ้าเหรอเลิกร้องไห้เรื่องผู้ชายได้แล้ว
อือ ๆ อืม
เราเดินไปใกล้ๆน้องอ๋อไม่ได้ร้องไห้เรื่องผู้ชาย
ใช่
คือฟังเรื่องคนอื่นแล้วเศร้ามากแล้ว
แล้วอิน
ใช่
อินมากทำไมคนเราถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้พี่น้ำร้องแม่
เออ
โหเออเออใช่ลูกไหวเออแล้วโลกมันเป็นอย่างนี้แหละนะ
เออ
คือมึงร้องไห้ซะตัวตัวต้นเรื่องเขาเขาก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
เออร้องไห้ยันกลับบ้านอ่ะ
เขา เออกลับบ้านกลับมายังพูดเรื่องนั้นนะอยู่สองสามวันพูดแล้วก็น้ำตาซึมไม่น่าเลยคนเราไม่น่าเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยเนาะพี่น้ำเนี่ยไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะร้องเลย
<laughs>
<laughs>
โอเคโอเค
แต่ตอนนี้หยุดละค่ะหยุดละใช่
หยุดแล้วนะเอาเปิด สองคนพีคขนาดนี้บุ๊กเคยร้อง เคยแบบมีเรื่องอะไรที่มันจะต้องทำให้เราต้องร้องไห้บ้างครับ?
ของบุ๊กก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของแมว
แมว อ๋อ เป็นคนรัก รักแมว
รักแมวมาก
มาก
อ๋อ
เรามีเรามีความสุขก็เพราะว่าแมวเรามีความสุข
<chuckles>
<laughs>
กินอยู่นอนหลับแล้วเราก็ happy
ใช่
อืม
ชีวิตเขาเนี่ยแปรผกแปรผันตรงกันกับชีวิตของแมวจริงๆ
อ๋อแมว <chuckles>
คือถ้าสมมติวันนี้ทำงานอยู่แป๊บหนึ่งเขาเริ่มดูโทรศัพท์แปลกๆเราก็ต้องรับโทรศัพท์แล้วแบบหลบมุมปุ๊บร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องแมว
แมว <chuckles>
แล้ววันนั้นน่ะคือแปรผกผันตรงถ้าเรื่องที่รับมาไม่ดีอ่ะ
เออเออ
วันนั้นมันแย่ทั้งวันเลยมันจะโลกลุกลี้ลุกลนบางทีไปนั่งมุมเศร้า
เออ <chuckles> เบสไม่วิ่งแล้ว คราวนี้เบสไม่วิ่งเลย <laughs>
ก็เลยจะแบบว่าพยายามส่องเขาตลอดว่าโทรศัพท์เข้าระหว่างทำงานไหมถ้าวันไหนสำคัญจะแบบจะตอนนี้คือตัดสินใจแล้วว่าถ้าวันไหนสำคัญมากๆอ่ะ
อืม
จะไม่ให้เขารับ
อา
แต่ยังไม่ได้บอกเขานะ
<chuckles> วันนี้เขารู้แล้ว
แจ้งละ
แจ้งละเรียนแจ้งนะ
โอ้ยวันนั้นไงที่แบบนัดไปกินข้าวแล้วแบบบุ๊กคุยโทรศัพท์อยู่ในในรถอะค่ะ
อืม
จนเพื่อนถามว่าแมวมึงเป็นอะไรอีก
อ๋อ เออใช
<laughs>
่
วันนี้ วันนี้แมวสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
วันนี้แมวสบายดี
แมวพุงป่องกินอิ่มมากวันนี้ทำงานเต็มที่ค่ะ
เออ <chuckles> ตาล ตาล เคยมีเรื่องอะไรไหม หรือว่ามันจะต้องเป็น level ไหนที่มันจะทำให้เราอ่อนไหวจนขี้แยร้องไห้ได้
จริงๆของหนูเนี่ยถ้าเป็นเรื่องพ่อแม่เนี่ยหนูร้องไห้ง่ายมาก แบบว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพ่อแม่แค่สมมติตอนเด็กๆใช่ไหมคะเขามีดอกไม้อันหนึ่งแบบว่าวันแม่แล้วบอกว่ากลับบ้านไปกราบเท้าแม่นะแค่หนูแบบนั่งลงอ่ะหนูก็ร้องไห้แล้วหนูไม่รู้หนูร้องไห้ทำไม
อืม
เออ
<laughs> อย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็จะแบบว่าเซนซิทีฟมากถ้าเป็นเรื่องพ่อแม่เวลาพ่อแม่ป่วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ
อืม
จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
โอ้โฮ แต่ละคนก็มีเรื่อง เซนซิทิฟ ที่มัน
เยอะ ๆ เอางี้ดีกว่า เป็นคนเซนซิทิฟ
ต่างกัน
มาก ๆ ก็ ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ เด็กขี้แย
โอ้โฮ สนุกเลยเนี่ยแต่ว่า
แล้วพี่ร้องไห้เรื่องอะไรบ้างคะ?
โอ้โฮ ผมกำลังจะให้ ALIZ เล่นให้ฟังแบบสดๆเลย
เฮ้ยอยากฟังก่อน อยากฟังก่อน พี่ร้องไห้เรื่องล่าสุดเรื่องอะไร?
ผมส่วนใหญ่ถ้าผมจะร้องไห้นะครับ ผมอาจจะร้องไห้
อือฮึ
เพราะว่า ผิดหวัง
จาก
บางที บางทีเราอาจจะผิดหวังเออ
พูดดี ๆ นะ พี่มีเมียแล้วนะ
<laughs>
<chuckles>
ไม่ค่อยร้องไห้หรอกส่วน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเรา เรา ความเป็นผู้ชายแล้วกัน ความเป็นผู้ชายเวลามัน มันจะแสดงออกมาเนี่ย
อืม
มัน มัน มันอาจจะต้อง ต้องเก็บความเข้มแข็งไว้ให้มากที่สุดที่แสดง
อา เราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วด้วย
กับคนอื่น ใช่
เรามีลูก ลูกชายสุดหล่อ
ใช่เราต้อง มันก็ต้องฮึบไว้ แต่ที่ อย่างที่น้ำบอกไปว่า ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ได้
อา ใช่ค่ะ
อืม
แต่ยังไงหนูจองลูกชายพี่นะคะ ถ้าหนูมีลูกอะ
<laughs>
ดองไว้เลย
ลูกเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ลุ ไม่สนอะ จองไว้ก่อน
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ เอามาโชว์ดีกว่าเพลงนี้เด็กขี้แย
โอเค โอเค โบ๊ะบ๊ะ อ้าว กีตาร์ กีตาร์ อ้าว <chuckles>
หยิบเองได้ค่ะ
เออ
เออ
เออ ทำเสียงเข้มด้วยนะ เดี๋ยวบูหยิบเองได้ค่ะ
<laughs>
โมโห โมโห โคตรตึง โคตรอันตราย นี่นะคะ ที่เขาทำไอ้ขึ้นมาเนี่ย เป็นแบบ เป็นเรดาร์อันตรายนะ
เดินทางอันตราย
ใช่
เฮ้ย วันนี้เขาได้แหละ เพราะว่าแมวสบายเขาบอกไปแล้ว
ใช่ๆ
ใช่
อย่าอย่าให้รับโทรศัพท์นะ
บุ๊กบอก <chuckles>
<chuckles> ไป
อันนี้อันนี้เล่นเพลงอะไรคะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่เล่นนะคะ
อ๋อ ไม่เล่นนะคะ
ไม่ใช่
โอเค โอเค โอเคพอไหม
อืม เป็นแค่เพียงเด็กขี้แย งอแงถึงวันนี้ ยังไม่ยอมเข้าใจเสียทีว่าเธอไม่ย้อนมา เด็กขี้แย ยังคงเรียกร้องร่ำไร ให้เธอกลับมาหา ยังเสียน้ำตา ยังรอให้เธอนั้นหวนคืน ยังไม่อาจลบเธอออกจากหัวใจ ยังไม่มีใครคนใดมาแทนที่เธอ ยังคงคิดถึงเธอเหลือเกินฟูมฟายและพร่ำพา เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนกอดน้ำตา ไม่เข้มแข็งอะไรเลย ว้าว
โอ้ เพราะมากอ่ะ
เออเศร้า
มัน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 เป็น ดนตรีเมโลดี้ก็เพราะนะครับเสียงร้องน้ำก็แบบโหดูแล้วแบบฟังแล้วมันมันเข้ากับเพลงนี้สุด
ใช่ค่ะ ถูกต้องพูดจา
อืม
ๆเออ
ดีทั้งหมดเนี้ยแปลก
ไม่ไม่คิดว่าจะได้ฟังสดๆแล้ว มันจะดีขนาดนี้
ๆเฮ้ย
โอ้ย
แปลกจริงพี่อย่าแปลกดิ
<laughs> จริงๆอะยังไงก็ขอให้เข้ามาได้ที่นี่ครับ Goodtime Radio นะครับกับเพลงเด็กขี้แย
ครับ
นะอยากให้ฝากอะไรหน่อยดีไหมฝากแบบผลงาน ใน อนาคตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าซิงเกิลในลำดับต่อๆไปคอนเสิร์ตใหญ่งานแฟนมีตหรืออะไรต่างๆหรือช่องทางการติดต่อใดๆ
อ่า อ่าโอเค
ค่ะ
ครับครับ
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเรา ALIZ นะคะ ได้ทุกช่องทางเลย Facebook Twitter Instagram TikTok นะคะ ALIZband Official ค่ะ ก็จะมีคอนเทนต์อะไรอัปเดตเรื่อยๆ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ซิงเกิลนี้คอนเทนต์เยอะมาก
ใช่
ครับ
ทำกันเองสุดๆแน่นสุดๆ
ต้องต้องต้องพิมพ์ว่าอะไรในโซเชียลมีเดียถึงจะเจอ เด็กขี้แยได้เลยไหม
เด็กขี้แย เอล
เอลิส
ิสตามคนสวย
สวยคนสวย
<chuckles>
<laughs> บุ๊กบอกไม่เจอ
อ๋อคือไม่เจอไม่เจอเออ
ไม่เจอ อ่ะตันมีมีอะไรพูดไหมครับเกี่ยวกับซิงเกิลนี้ฝากหน่อย
อ๋อ ก็อยากให้ไปฟังนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ดีมากเลยค่ะ ใครก็สามารถขี้แยได้ถ้าได้ฟังเพลงนี้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ยา
จ้าวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณสี่สาวสุดสวยแล้วก็เล่นดนตรีเก่งที่สุดในประเทศไทยอย่างวง ALIZ ด้วยครับผ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะค
ค่
ม
ะ
ขอบคุณทั้งสี่สาวมากๆนะน้ำเปิดเพลงนี้ละเด็กขี้แยจาก
ะ
ALIZ ที่นี่ Goodtime Radio
ขอเข้ามา
จัดไปครับ
ขอเข้ามาหน่อยค่ะ
อ่ะเข้าเพลงนี้หน่อย
และนี่คือหนึ่งเพลงที่สนับสนุนให้กับทุกคนนะคะใครที่มีความเศร้าอยู่ในหัวใจนี่มันเสียงดีเจเดี๋ยว
เออ
ใครที่มีความเศร้าอยู่ในใจใครที่มีความเครียดอยู่ในใจบางทีเก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะร้องออกมาค่ะเราเป็นเพื่อนกัน